อันว่าที่มันอร่อยมากๆส่วนหนึ่งคือการผัดเขาผัดแบบแห้งหอมกลิ่นกระทะคั่ว
เป็นซุกี้แห้งที่ไม่เหม็นคาวไข่เลยผัดได้ดีมากนี่แหละคือซุกี้แห้งที่ถูกต้องวันนี้มีแต่ร้านอร่อยอร่อย
อืม อืม
อร่อยเนาะ
อืม ก็คือซอสพริกนั่นเอง
ไข่เส้นปลาหมึกกรอบ นี่ไงเธอตลาดภูมีของดีเยอะมาก
อุ๊ย ดีเลยอ่ะ
สวัสดีเธอมานี่หน่อยเร็วเธอชื่ออะไรอ่ะ
แต่พี่กำลังหาของดีพอดีเลยฮะ
เธอชื่ออะไรจ๊ะ มานัดมานี่เร็วนัด
สงสารนะ
ที่ตลาดภูมีอะไรดีบ้างมาตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
บ้านอยู่แถวนี้ไหม
ไม่ครับอยู่
นัดนัดที่ตลาดภูมีอะไรดีบ้างอ่ะ
ก็มีไอติมนิอ่างครับแล้วก็
ไอติมอะไรนะ
หมู นิอ่างไอติม
นี่อ่าง
ใช่
เออ
ไหนอยู่ตรงไหนไกลไหม
อยู่ตรงนี้ครับแต่ ตอนนี้ปิดผมก็จะมากินเหมือนกัน
ปิดแล้วเหรอ
หรอ อ่ะงั้นเดี๋ยวทุกคนไหนๆเราก็เจอแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดวาร์ปขอ ไอ จี น้องเขาเลยนะ ว่าเออ อ่ะพี่ชื่ออะไรถ้าพี่ถ้าตอบถูกพี่ให้สองร้อย
ไม่รู้จักครับ
พี่บุ๊กอะไร
บุ๊กลิน
เอองั้นไม่ต้องเอาตังค์ละ
บุ๊กเลย
บุ๊กโก้
อ๋อ
เอ
โอเคครับ
ออยู่มอะไร
อยู่มหกครับ
มหกจบมหกแล้วทำอะไรต่อ
เออเข้ามหาลัยฮะ
มหาลัยคณะอะไร
วิศวะโยธาครับ
วิศวะโยธาอ่ะนี่เปิดวาร์ปให้นะทุกคนนี่อ่ะไปดูนี่นี่ไปดูเลยไปตามกันได้พี่ชื่อพี่บุ๊กอะไร
ครับผม บุ๊คโกะครับ
ไม่ใช่บุ๊กลินนะ
ครับผม
โถเออถ้าเกิดตอบบุ๊กโกะถูกจะให้เลยสองร้อย โอเคชื่อพี่บุ๊กอะไร
บุ๊คโกะครับ
โอเคเดี๋ยวคราวหน้าถ้าไอติมไข่แข็งขายเดี๋ยวพี่ชวนมากินนะรอบหน้านะ
นัดเดินในเนาะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับผม
ขอบคุณครับเออเห็นไหม
บายบายนะ
ได้ครับ
ล่ะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนัท
ดีนะหน้าตาดีนะจ้าแม่
น่ารักเชียวอ่ะ
หน้าเพิ่งออกใช่ไหมคะ
ป้าเพิ่งนึกออกเหรอ อยู่ดีๆก็อยากเออคุณอยู่ดีๆก็มีเบอร์ตัวล่อให้ฉันชอบจังเลยอ่ะแต่ว่าอีดอกคุกนะคะเมื่อกี้ไอ ฉันเงียบเลยอ่ะ
เอาล่ะนะฮะมาที่ร้านหลี่เฮงคั่วไก่ฝั่งตรงข้ามสถานีรถไฟตลาดพลูเลยไม่ใช่รถไฟฟ้าเลยนะสถานีรถไฟธรรมดาตรงข้ามตลาดพลูเลยเธอ
รถไฟ รถไฟเลย เทรนเลย
รสมากๆเลยซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาจะมีทั้งคั่วไก่แล้วก็สุกี้แต่วันนี้บุ๊คโกะสั่งเป็นสุกี้แห้งปลาหมึก
อืม อืม
ความที่บุ๊คโกะชอบกินปลาหมึกกรอบมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยบุ๊คโกะก็เอาปลาหมึกอย่างเดียวส่วนพี่ลีโอสั่งคั่วไก่คั่วไก่เขาก็จะมีอันนี้ก็คือน่าจะเป็น
ปลาท่องโก
ปลาท่องโกะเล็กๆแล้วก็มีปลาหมึกกรอบ
อืม อืม
แล้วก็มีไข่แล้วก็มีไก่อยู่ในนี้เราจะเริ่มกินจากอะไรก่อนซุกี้ก่อนดีกว่า
อืม แม่สุกี้เลย
เธอมาดูใกล้ๆนะมันแห้งมากแห้งจนรู้สึกแบบว่านี่แหละคือซุกี้แห้งที่ถูกต้อง ฉันขอชิมก่อนนะจิ้มกับน้ำจิ้มหน่อย
เออ
อืม หอมกระทะ
น้ำจิ้มสุกี้เป็นไง
เผ็ด ไม่ออกหวาน
โอเค
อืมแล้วฉันขอกินผักหน่อยผักเขาจะกรุบกรอบนะ นี่ แล้วฉันขอใส่แบบว่า น้ำจิ้มนิดนึงแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
มีคนซื้อกลับบ้านด้วย เนี่ย อุ้ยเนี่ยเธอสองร้านแล้วนะ เป็นไงรสชาติ
อืม หืม
อร่อยมาก
หอมอร่อยมาก
เนาะ
อืม
เธอเขาใช้เตาดินเตาเตาอั้งโล่อะ
ดูดิ เตาแบบเตาถ่าน
เธอ เป็นซุกี้แห้งที่ไม่เหม็นคาวไข่เลยผัดได้ดีมากแล้วดูดิ
จริงเหรอ เนาะ เขาทำถึงเนาะ
ฉันอยากฉันอยากให้เธอชิมอันนี้ก่อนแล้วเธอเข้าไปกินอันนู้นอ่ะเธอกินนี่ก่อนน้ำจิ้มร้านนี้เขาออกเผ็ดไม่ออกหวาน แต่ขอแนะนำให้ใส่นิดเดียวพอแล้วก็กินกับปลาหมึกกรอบ ปลาหมึกกรอบวางไว้
ยังไงต่อ
แล้วเดี๋ยวฉันขอตักน้ำจิ้มให้เธอนิดนึงเอานิดเดียวพอ อย่าใส่เยอะเพราะมันเผ็ด จริงๆมันเผ็ด วันนี้มีแต่ร้านอร่อยอร่อย
อืม อืม
อร่อยเนาะ
อืม
คือมีความหอมกระทะแล้วก็มีความแห้งแต่ผักยังกรุบกรอบอยู่แล้วปลาหมึกกรอบเขาเนี่ย ดี อือหืออร่อยเลยอร่อยเลย น้ำจิ้มเผ็ดเนาะน้ำจิ้มเผ็ดนิดนึงเนาะ
เผ็ด เผ็ดนิดนึง
แต่โดยรวม อร่อยมากอ่ะของเธอ
ขอชิมนี้ก่อน
อันนี้คือผัดเส้นใหญ่ใส่ไข่
คั่วไก่เส้นใหญ่ อืม
ไม่ต้องจิ้มเลยเหรอ
แห้ง ลองชิมก็อร่อย
อ่ะนี่ฉันกินไก่ ฉันกินไก่กับเส้นแล้วกันนะที่มันอบอมอมไข่หน่อย
อืมที่มันเลยนะ
อมอมไข่
อืม อร่อยเนาะ เนาะ
ไก่นุ่มแห้งหอมกระเทียม
ใช่
และมีกลิ่นกระทะด้วยเธอ
กินกระทะดูดิแต่
เราไม่เคยกินคั่วไก่เลย
งง อืมเส้นอร่อยมาก
เดี๋ยวขอบีบน้ำจิ้มนิดนึง
อืม ก็คือซอสพริกนั่นเอง
กินดูดิกินแบบไม่ต้องคนนะกินแบบจิ้มจิ้มดูดิว่ารสชาติ feel มันจะเป็นยังไง
ฉันว่าที่มันอร่อยมากๆส่วนหนึ่งคือการผัดเขาผัดแบบแห้งหอมกลิ่นกระทะคั่ว
ฉันชอบกิน เอาเดี๋ยวฉันขอกินไข่เส้นแล้วก็ปลาหมึกกรอบพร้อมๆกัน นี่นะ ไข่เส้นปลาหมึกกรอบ
ใช้ได้เลยเนาะ
แล้วมีน้ำซอสด้วยมันเข้ากันเลยมาก
เนาะอร่อยมากและไก่เกยวิธีการผัดคือแห้งดีมากฉันได้กลิ่นกระเทียมด้วยนะ
ใช่เขาใส่กระเทียมด้วยเพราะ
เนาะ
เพราะว่าในนี้มีกลิ่นกระเทียม
เนาะ
อืม โหอร่อยอร่อยมากเลย
มีเมนูอะไรบ้างคะ
ร้านหลี่เฮงคั่วไก่คั่วไก่แบบเนี้ย ห้าสิบบาท
ฮะ
ห้าสิบบาท
ถูกมาก
ถูก แล้วถ้าเกิดสมมติเป็นคั่วไก่พิเศษให้ได้เท่าไหร่
เขาแอบดูแล้วเมื่อกี้
เออ
เจ็ดสิบ
หกสิบค่ะ
หรอ
เออขนาดแอบดูนะ
แล้วถ้ารวมมิตรทะเล
รวมมิตรก็คือมีกุ้งหมูหมึกไก่แปดสิบห้าบาท
เออ คั่วรวมมิตรพิเศษมาในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
มีคั่วแฮมด้วยค่ะ
เออ
เจ็ดสิบ สุกี้แห้งเจ็ดสิบ
อืม
มีปลาหมึกกรอบทุกจาน
อืม เธอยิ้มสิเธอยิ้ม
เดี๋ยวเขาเดินมาก่อนกูดอร่อยมากกูด yes
เอาละ
favorite in Thailand นะ
famous นะ famous
นี่ famous นะ
อืม
ให้เขาเข้าไปถ่ายสิลีโอไปเป็นล่ามผู้ใจดีเร็วๆวันนี้ฉันไม่ได้แต่งตัวเลยอ่ะเธอ
ก็อาจจะเป็น tourist ต้องดูด้วยว่าข้างๆนี้มีเมียเข้ามาด้วยหรือเปล่า
เขามาคนเดียวค่ะ
ฟู้ดไง สตรีทฟู้ดไงเขาคงสนใจในการ
ใช่อร่อยนี่ จริงๆอยากให้เขาชิมนะ สั่งเขาชิมได้ไหมคะ
เขาอยากให้ชิมคั่วไก่หรือชิมอะไร
อร่อยบอกเขาอย่างนี้
เออ ฉันชอบคั่วไก่ที่มันกลิ่นหอมกระทะฉันชอบมากแล้วคือมันแห้งแบบ แห้งแห้ง คือถ้าใช่อ่ะไม่ใช่คั่วไก่ละ
แต่ฉันก็ยังมีความชอบที่จะเป็นอันนี้อยู่มาหมดกรอบ
แล้วเมื่อกี้เธอชอบระหว่างฝรั่งกับอันเนี้ย
สมัยก่อนอ่ะ
อืม
เขาจะเลือกของกิน
อืม
ทุกวันนี้
ทำไม
อันดับแรกเลย
คือ
ขอบคุณนะคะ
ฉันเลือกผู้ชายต่างชาติก่อนอย่างแรกไม่ว่าเราจะดีกับฉันแค่ไหนอะไรก็แล้วแต่
เออ
ถ้าผู้ชายบอกว่า Where are you
อืมเธอทำยังไง
I come over
อืมทำโอเวอร์เลย
ฉันไปเดี๋ยวนี้ถ้าอย่างเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาต้องการเพื่อนช่วยนะคนเมื่อกี้
อืม
ใช้เธอขับรถไปส่งเขาได้เลยนะ
เหรอ
ใช่
ก็คือดูแลถึงที่เลย
เธอยังไม่ชินหรอที่ผ่านมาเขาก็ทำแบบนั้น
ถ้าถ้าฉันไปส่งฉันไปดูแลเขาได้ไหม
ลีโอ
อืม
เขาไม่ได้อยากได้คนใช้เนาะ
ฉัน
วันนี้นะฉันพูดเลยนะถ้าฉันแต่งหน้าแต่งตัวมานะไอตาฟ้าเมื่อกี้
เออ
โซดาป๊อปแน่
โซดาป๊อปแปลว่า
ร้องไง
ไม่ได้นะโซดาป๊อป
เสียงป๊อป อ่าเก่งมาก
เธอหมายถึง
ฉันมีฉันมีศัพท์ใหม่เห็นแล้วอยากโดนป๊อปเลยอ่ะ เนี่ย
อืมนู่นไงอุ้ยมีแต่ฝรั่งเธอ
อันนั้นเพื่อนเขาเขามาด้วยกันเมื่อกี้ฉันเห็นเขาทักทายกันเดี๋ยวฉันโพสท่าก่อน
เหรอ เขาหลัวเลียหรือเปล่าหลัว
มีซิกแพคทำอะไรก็ได้ไม่ผิด
เขาคือหลัวเลียหรือเปล่าหลัวเลียหรือเปล่า
กิน
แดกจนหมดเลย
อร่อยดีอ่ะ
จิ้ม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 แล้วกันนะ กูได้ยินนะ
เมื่อกี้บาดอฟฟี่ก็จุบจุบจิบจิบ
จุบจุบจิ้มจิ้มแล้วกันนะหมด
เกือบหมด บานุเฟ่จุ๊บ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 เกือบหมด
ตลาดภูเป็นไงบ้าง
ไม่รู้เรื่องอะไรตลาดภูเรามาแค่ร้านเดียวไง แต่รู้แค่ว่าสถานีรถไฟรถไฟตลาดภูเนี่ยมันเลิศ เพราะมีทั้งชาวต่างชาติเธอมีทั้งเด็กนักเรียนนักศึกษาเธอดูสิน้อง
เดี๋ยวข้ามไปดูอ่ะ
นี่นี่นะน้องรถรถเมล์นี่นี่
อืม
อ่ะสรุปเลยนะ อยากให้ทุกคนมาร้านนี้ ถือว่าเป็นสาขาสองของเขานะ
เออ
สาขาแรกเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกว่า
กาลประพฤกษ์และตลาดภู
เออนั่นแหละ
แต่อันนี้คือเราอยู่ตลาดภูไง
ตลาดภูใช่
ใช่ ตลาดภู
สาขาตลาดภู
ก็คือ
เปิดกี่โมงกี่โมง
หลีเฮงคั่วไก่
อยู่ฝั่งตรงข้ามสถานีรถไฟ
ตลาดภู
เลยค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บตังค์ดีกว่าเก็บตังค์เลยค่ะ
ถ้าใครอยากวันนี้คืนดี
อันนี้เขาใส่ห่อหน่อยได้ปะ
นึก นึกครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อันนี้ใส่ห่อให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ครึ้มใจอยากจะกินคั่วไก่หรือสุกี้แห้งนี่เป็นอีก choice หนึ่งที่เลิศอ่ะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดติดตาม
ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์เข้าได้เลย
เด็กน้อย
เข้าได้เลยเข้าช่องทางไหน
ทางธรรมชาติก็ได้หรือว่าจะโดยตรงก็ได้โทรศัพท์ก็ได้
หรือว่าไปเข้าทางช่อง ก็ได้
ก็ได้
แล้วกันนะคะ
แต่แล้วสปอนเซอร์ก็มีหลายอย่างด้วย
มีเช่น
เงิน และ
ตัว
และตอนนี้น้องบุ๊คโกะเปิดสปอนเซอร์ที่ ด้วยรับสปอนเซอร์
อาเต้นน่ะ เวโซดาป๊อป
เกลบอกให้โยกไหล่
เออเกล เรียวมีซิกแพคจะทำอะไรก็ได้ไม่ผิด
หนูมีไหมล่ะ เนี่ย
ฉันมีอ๋ออย่ามายุ่งกับฉัน
ใส่ห่อให้หน่อยอันนี้บุ๊คโกะทิปเด็กๆในร้าน แบบทิปทิปนะทิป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 